สวัสดีครับ วันนี้นะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการร้านไม่ลับไปกับเชฟ รายการที่จะพาทุกๆท่านเนี่ยไปอิ่มอร่อยกับร้านที่ไม่ลับเลยนะครับตามแบบฉบับของเชฟทุกๆท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมเชฟกอล์ฟนะครับสัญญา ธาดาธนวงศ์จากรายการ MasterChef Thailand Season สองนะครับอ่าวันนี้ผมพามากินร้านอาหารโปรดของผมเลยเดี๋ยวไปชิมกันดีกว่าว่าเป็นร้านอาหารแนวไหนแล้วอร่อยขนาดไหนนะครับไปเลยครับ ถึงแล้วนะครับร้านครัวคุณพาข้าวแกงปักใต้นะครับร้านอาหารใต้ที่มีความเข้มข้นจัดจ้านร้อยจังหู้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าอาหารของเขาเนี่ยมีมากมายขนาดไหนให้เราได้เลือกทานกันในวันนี้นะครับผมไปเลยครับ มาถึงแล้วเนี่ยเราต้องรับบัตรคิวก่อนเลยนะครับเพราะลูกค้าเขาเยอะมากจริงๆแล้วเดี๋ยวรอเรียกคิวเราถึงจะได้เข้าไปสั่งอาหารนะครับไปเลยครับ เจ็ดสี่แทงหวยได้นะงวดนี้ออก
คิวเจ็ดสิบสี่ค่ะ
แหมมากมายละลานตาจริงๆเลือกไม่ถูกเลยแต่ผมมีเมนูประจำของผมที่ผมชอบมากๆเลยนั่นก็คือหมูผัดกะปินะครับเดี๋ยวผมไปสั่งก่อนนะอ่านี่คุณปอเจ้าของร้านคนสวยมารับออเดอร์เองเลยนะครับอ่าครับผมสวัสดีครับอาหารแน่นเหมือนเดิมเลยเนาะอันนี้จะเป็นผัดสตอยอดมะพร้าวแล้วก็หมูผัดกะปิอันนี้ก็เมนูประจำของผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือหมูทอดอร่อยมากๆเลยมากินอาหารใต้เนี่ยแกงไตปลาต้องอย่าพลาดเนาะสี่อย่างพอไหมผมจะกินพอไหมเนี่ย อ่าครับตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านคนสวยของเรานะครับคุณปอซึ่งเป็น generation สองของข้าวแกงคุณพาแล้วนะครับเป็นลูกสาวของแม่พานั่นเองนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พูดถึงคุณพาแล้วเนี่ยซึ่งเป็นคุณแม่ของคุณปอเนาะเห็นแบบนี้นะครับคุณแม่เนี่ยอายุเจ็ดสิบสามแล้วนะแล้วก็ควงคู่กันไปเนี่ยเอาชนะเชฟกระทะเหล็กถึงในรายการมันแล้วด้วยนะครับ
คุณแม่ก็ได้รับชัยชนะคือปลื้มมาก คุณแม่ก็ปลื้มสุดๆเลยค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับโอ้โหวันนี้อยากให้คุณปอเนี่ยแนะนำเมนูให้เราดูหน่อยว่ามีอะไรกันบ้าง
อย่างเมนูแรกเลยนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นเมนูแกงไตปลา หมูกะปิผัดสตอ
อ่า
ผัดพริกแกงไก่ ยอดมะพร้าวสตอ
ส่วนอันนี้ทีเด็ด
คอหมูทอดเกลือ ขนมจีนน้ำยาปูค่ะ
โอ้โหอันนี้ก็อร่อยมากๆเช่นเดียวกันผมมาทานที่เนี่ยหลายครั้งมากๆวันนี้เลยอยากจะมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้มาอร่อยตามผมบ้างนะครับขออนุญาตเริ่มที่แกงไตปลาเลยดีกว่านี่เป็นปลาอะไรครับคุณ
ปลาเนาะ ได้ค่ะ อ่าเป็นเนื้อปลาโอค่ะ
ดูเนื้อปลานะครับ
ถึงเลยไหมคะพี่
อือหือจานนี้ผมชอบมากเลยจัดจ้านสุดๆเลยครับเมนูถัดไปเนี่ยคือเมนูโปรดของผมเลยคุณปอหมูผัดกะปินะครับแม่เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะฮะว่านุ่มขนาดไหน
ลองเลยค่ะ ค่ะ หัวใจของเมนูนี้เลยนะคะ ต้องยกให้กับกะปิคัดมาจากจังหวัดกระบี่ จะมีความหอมไม่ได้เค็มจัดนอกจากเครื่องปรุงแล้วเนี่ยก็จะมีเนื้อหมูที่ปอเลือกก็คือสันนอกผัดให้พอดีมันนุ่ม
อืม ครับ จัดจ้านไปแล้วสองเมนูเนี่ยเบรกซะหน่อยไหมคอหมูทอดเกลืออันนี้เนี่ย
ใช่ เมนูนี้นี่
เรียกได้ว่านิพพานเนื้อหมูชุ่มฉ่ำ
ขึ้นชื่อว่าเมนูทอดเนาะสิ่งแรกเลยเนี่ยคือน้ำมันต้องใหม่ร้อนจัดๆใส่คอหมูลงไปเลยความร้อนก็จะอบตัวคอหมูที่เราหมักมาอย่างดีทำให้ทานได้ตลอดวัน
ความ เนื้อสัตว์เนี่ยโดนความร้อนจัดๆเนี่ยเขาจะเกิดฟิล์มขึ้นมาเคลือบผิวด้านนอกทำให้เก็บความชุ่มฉ่ำอยู่ด้านในนะครับและข้างนอกเนี่ยก็จะกรอบอร่อยมาก
ใช่ผิวเขา ค่ะ
จัดจ้านกันต่อเลยอันนี้คืออะไรครับ
เมนูผัดพริกแกงไก่ยอดมะพร้าวใส่สตอค่ะ
โอ้นี่นะครับ ไปครับ
เพราะว่าพริกแกงที่ร้านจะทำเองวัตถุดิบก็จะนำเข้าของที่ดีแล้วก็เด็ดของแต่ละจังหวัดเลยเนี่ยเป็นวัตถุดิบของเราเลยค่ะ
อืม อือหือปรุงรสมาดีอร่อยกลมกล่อมมากๆก่อนที่เราจะไปเมนูแนะนำเมนูถัดไปนะครับผมไม่อยากให้ข้ามอันนี้เลยน้ำพริกกะปิกับผักสดอันนี้แถมฟรีให้กับทุกโต๊ะกะปิก็เลือกปอบอกมาจากกระบี่เลยนะครับใส่ใจจริงๆอร่อยกลมกล่อมครบรสเมนูแนะนำเมนูถัดไปอันนี้คือขนมจีนน้ำยาปูโอ้ย
ค่ะ กระบี่เลย โดยเนื้อปูเป็นเนื้อช่วงอกเพราะว่าจะแห้งแล้วไม่เละจนเกินไปนอกจากใส่ปูแล้วมีใส่เนื้อปลาลงไปให้ด้วย
เนื้อปูแน่นนี่เต็มปากเต็มคำรสชาติเข้มข้นอร่อยหอมมันกะทิมากๆพอมีเนื้อปลาเนี่ยทำให้น้ำยาเนี่ยเกาะกับเส้นได้ดีขึ้นเวลาเรากินเข้ามาเนี่ยก็จะได้ความอร่อยเข้มข้นเต็มคำเลยล่ะครับ อร่อยมากอ่าตอนนี้ก็ให้คุณปอนะครับฝากร้านครัวคุณพาหน่อยแล้วกัน
ร้านครัวคุณพาตั้งอยู่ถนนราชพฤกษ์อยู่ระหว่างเส้นถนนพระเทพตัดใหม่กับถนนจรัญสิบสามเปิดบริการหกโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมงเย็นสามารถติดตามเพจได้ที่ครัวคุณพาข้าวแกงปากใต้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวจัดการตรงนี้ให้หมดเลยนะฮะโอเคก็ขออนุญาตทานก่อนนะครับผม อ่ากินของข้าวอิ่มแล้วคนดีๆอย่างเราต้องกินของหวานด้วยนะครับกินคุณพาเสร็จต่อคุณโมเลยมีอะไรแนะนำผมบ้างวันนี้
มีหลายอย่างเลยค่ะ
อ่า
มีฟักทองแกงบวชกล้วยบวชช
ทองแกงบวชกล้วยีบี
เต้าส่วน อันนี้เป็นสาคูเปียกมะพร้าวอ่อน
อันนี้อือหือ
อันนี้เปียกลำไยค่ะ
อันนี้หน้าตาดีมากเลย
อันนี้เป็นธัญพืชค่ะ มีหลายอย่าง
ธัญพืชเลือกไม่ถูกเลยอ่ะตรงนี้ยังมีเยอะแยะมากมายเลยนะเนี่ยเอาอย่างละหนึ่งแล้วกัน
เชฟกินอะไรดี ฮะเอาหนึ่งละหนึ่งละเดี๋ยวเอาชิมทีละอย่างให้รู้ทีละรสดีกว่า
ได้ไหม เอา เออ
ผสมให้สองอย่างนะ
สองอย่างสองอย่างสองอย่าง อื้อหือกินข้าวไม่กินหวานจะได้ยังไงล่ะครับนี่ธัญพืชรวมนะครับในนี้มีแปะกล้วยลูกเดือยถั่วแดงมะพร้าวเผือกข้าวโพดโอ้เยอะแยะไปหมด อร่อยมากนุ่มหอมมันสำหรับคนที่รักสุขภาพอยากกินหวานแต่ไม่หวานมากแนะนำเลยครับ ข้าวเหนียวเปียกลำไยนะครับ ลำไยสดซึ่งข้าวเหนียวของเขาเนี่ยครับบานสวยเม็ดสวยมากไม่เละนะครับเทคนิคก็คือต้องใช้ไฟแรงในการต้มถ้าเผื่ออยากให้มันเปื่อยเร็วๆเนี่ยโบราณเขาบอกให้ใส่ช้อนกระเบื้องหรือว่าช้อนสแตนเลสลงไปซึ่งมันก็จะไปรวมความร้อนทำให้ตัวธัญพืชหรือว่าข้าวเหนียวเนี่ยเปื่อยเร็วขึ้นนะครับเอาไปเลยสิบคะแนนเต็มแหมอิ่มอร่อยจริงๆนะครับเราต้องไปต่อร้านที่สองดูซิว่าจะเด็ดแพ้กันหรือเปล่าเดี๋ยวตามผมไปเลยดีกว่าครับ มาถึงแล้วนะครับร้านสัจจะ Eatery and Cafe บรรยากาศดีๆเหมาะกับการมาทานมื้อเย็นกับคนรักหรือครอบครัวมากๆเลยแหละครับร้านนี้เนี่ยเพิ่งเปิดได้ไม่นานเลยนะฮะแต่เขาว่ากันว่าเมนูเนี่ยมีแต่เด็ดๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเราไปลองกันดูดีกว่าครับว่าเมนูของเขาเนี่ยอะไรที่จะโดนใจผมบ้างนะครับไปครับ อ่าตอนนี้เราก็อยู่กับคุณแม็กซ์นะครับซึ่งเป็นผู้จัดการร้านสัจจะ Eatery and Cafe นั่นเองรบกวนแนะนำที่มาที่ไปของร้านให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับ
แม่พื้นฐานเป็นคนนครศรีธรรมราชทำกับข้าวที่บ้านพยายามพัฒนาสูตร เพื่อที่ว่าจะได้ถูกปากแบบคนในบ้านนะทางบ้านเห็นกันว่ามีที่ดินอยู่ในนนทบุรี เห็นว่าเป็นทำเลติดริมคลอง ก็เลยลองมาเปิดดูโดยใช้สูตรคุณแม่เป็นพื้นฐาน
อืม แล้ววันนี้มีเมนูอะไรแนะนำผมบ้างครับ
วันนี้จะมีเป็นคั่วกลิ้งกระดูกอ่อนพะโล้ไข่เค็มหมูหวานสับปะรดแกงส้มคอหมูย่างหยวกกล้วย ส่วนอันสุดท้ายจะเป็นปลากระบอกล้าทรงเครื่อง
แล้วส่วนนี้ นอกจากหน้าตาอาหารจะน่ารับประทานแล้วเนี่ยมีอีกสิ่งหนึ่งนะสำคัญมากๆสำหรับอาหารไทยเราเนี่ยคือข้าวสวยเนี่ยกลิ่นหอมมากๆเลยอยากจะทราบว่าที่นี่เนี่ยใช้ข้าวอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ข้าวของทางร้านจะเป็นข้าวพนมรุ้งเงิน ข้าวหอมมะลิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะมีความหอมนุ่มอร่อยหุงได้ง่ายครับ มีความเสถียร
อืม คือใครหุงก็ได้อร่อยหอมอร่อยแบบนี้เลยเนาะแม่ หอมจริงๆช่วยส่งเสริมให้อาหารของเราเนี่ยอร่อยยิ่งขึ้นนะครับโอเคก่อนที่ผมจะลงมือรับประทานเนี่ยอยากให้คุณแม็กซ์เนี่ยฝากร้านให้กับคุณผู้ชมหน่อยครับ
ร้านก็จะเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ สิบโมงถึงสี่ทุ่มบาร์กาแฟเปิด สิบโมงถึงหกโมงเพจร้านสัจจะอิตาเลียนคาเฟ่ร้านก็เข้าซอยมาตรงข้ามเดอะคิตตันราชพฤกษ์ประมาณ
ครับ
ห้า นาทีครับ
โอเคงั้นผมขอตัวรับประทานก่อนนะคุณแม็กเนาะเดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าครับซี่โครงหมูอ่อนคั่วกลิ้งยิ่งได้ข้าวสวยร้อนๆหอมๆแบบพนมรุ้งแล้วเนี่ย
ได้ครับ
ยิ่งเพิ่มความอร่อยให้กับกับข้าวของเราเลยทีเดียวเทคนิคในการที่เขาทำให้ซี่โครงหมูอ่อนเนี่ยเปื่อยได้ขนาดนี้เนี่ยคือการต้องใช้ไฟอ่อนๆนะครับเคี่ยวเอาเครื่องแกงเนี่ยไปผัดให้หอมก่อนเลยเสร็จแล้วเนี่ยเอาซี่โครงหมูอ่อนลงไปเติมน้ำลงไปนะครับแล้วก็เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆใช้เวลานิดนึงประมาณ สามสิบ นาทีถึง สี่สิบ นาทีเพื่อให้เครื่องแกงเนี่ยซึมซาบเข้าไปในตัวซี่โครงหมูอ่อนแล้วในขณะเดียวกันก็ทำให้ตัวซี่โครงเนี่ยกรอบนุ่มผมเคี้ยวกรุบกรุบกรุบแบบนี้เลยทีเดียวกระดูกก็อ่อนมากแล้วก็เปื่อยหมูนี่นุ่มเลยหอมเครื่องแกงมีความเผ็ดร้อนกลมกล่อมนะครับอร่อยมากๆเลยทีเดียวครับเสร็จแล้วพะโล้ไข่เค็มไข่เค็มแดงสวยมากข้าวสวยร้อนๆข้าวเขาหอมจริงๆ อร่อยมากไข่เค็มเนี่ยไม่เค็มจัดเลยนะครับมันมีแค่ความนัวๆเค็มๆอยู่ข้างในนิดเดียวเองส่วนนี้เนี่ยเป็นแกงเหลืองคอหมูย่างหยวกกล้วยนะครับหาทานไม่ได้ง่ายๆในกรุงเทพบ้านเรานะ หมูนุ่มมากตัวหยวกกล้วยของเขาเนี่ยขาวสะอาดเลยเห็นไหมครับแล้วมันก็เป็นตัวที่ดูดซึมซับน้ำแกงได้ดีคือกินเข้าไปปุ๊บกัดเนี่ยรสชาติมันระเบิดในปากเลยมาถึงจานนี้หมูหวานสับปะรดอ่าไม่ได้ใส่มาแค่มีรสชาตินะเอนไซม์ในสับปะรดเนี่ยจะช่วยย่อยโปรตีนคือหมูสามชั้นเนี่ยให้เขานุ่มขึ้นย่นระยะเวลาในการปรุงไม่ต้องเคี่ยวนานบนกระทะนุ่มดึงเป็นเจลาตินเลย เรียกได้ว่าเป็นหมูหวานที่เพิ่มรสชาติความเปรี้ยวและสดชื่นจากสับปะรดเข้าไปอีกมาถึงอันนี้ปลาร้าของทางใต้ปลากระบอกครั้งแรกของผมเลยนะอันนี้ปลากระบอกร้ามะนาวเนาะตามลงไป อร่อยและ texture ดีมากทอดมากรอบนอกนุ่มในยิ่งเจอข้าวนุ่มๆหอมๆแบบพนมรุ้งนะ อ่าก็อิ่มอร่อยเรียบร้อยไปแล้วนะครับจากเมนูหลากหลายเลยของทางร้านสัจจะ Eatery and Cafe นะครับไม่ว่าอาหารจะอร่อยขนาดไหนนะครับแต่ถ้าขาดข้าวที่ดีที่หอมนุ่มอร่อยอย่างพนมรุ้งเงินแล้วเนี่ยมื้อนี้ก็จะไม่ perfect เลยทีเดียวนะครับข้าวพนมรุ้งเงินเนี่ยเป็นข้าวหอมมะลิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่คัดสรรจากแหล่งปลูกชั้นดีเลยทีเดียวมีความนุ่มมีความหอมและที่สำคัญเนี่ยเขามีกลิ่นหอมเฉพาะของเขานะข้าวหอมมะลิแต่มีกลิ่นใบเตยน่าน่าสนใจมากๆใครก็ได้หุงทุกคนหุงออกมาคุณภาพเดียวกันเปี้ยกินกับอะไรก็อร่อยครับอ่าก็ผ่านไปแล้วทั้งสามร้านนะครับที่วันนี้ผมได้พาไปชิมสามร้านสามสไตล์เลือกกันตามใจชอบเลยครับแล้วก็ฝากรายการนี้ไว้ด้วยนะครับร้านไม่ลับไปกับเชฟกับเพจพนมรุ้งไรซ์นะครับ อี พี หน้าจะเป็นเชฟคนไหนจะพาคุณไปกินอะไรฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับ อี พี นี้แล้วพบกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย